Hi everyone everything hello สบายดี
สาวหน่อย Channel
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ป้าลุงอ้าวอา <laughs> เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะพี่น้องสบายดีเด
ฝั่งลาวฝั่งไท้
อ
ยฝั่งอเมริกา
แม่นมื้อนี้เจ๊ขาวสิไปสาย
สุขุสุข สิพาสาวหน่อย ไปสวรรณเขต
ไปหยัง
กับไปล่ออันนั้นแหละพาเพิ่นไปล่อ
แม่นสิพากัน
ก็ว่าเพิ่นมาหลายมื้อแล้วบ่ได้ล่อบ่ได้ไปใส่
ไปเลาะแคมป์ของเนาะไปเลาะอยู่ลาวเจริญเนาะไป นั่งเล่น
เลาะแคมคลองนั่นแหละสักที
เข้าไปสวรรค์เนาะทุกคนหลังจากเข้ามาได้ 2-3 มื้อเนาะเจ๊ขาวก็เลยว่างแหน่มาก็ตกช่วงค่ำเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นค้าขายเครื่องเพิ่นก็เลยพาเข้าสะหวันนะเขตเนาะทุกคน ก็ไปกันสองคนจ้ากับคุณแม่
ตอนนี้ขายขับรถอยู่อย่าดราม่าเด้อเพราะว่าบ่ได้ใส่ไข่เข็มขัด
แม่จะได้ขอบคุณสาวหน่อยก็ยังบ่ได้ใส่เนาะ
เออ
นี่แหละทุกคนเดี๋ยวเราสิไป เลาะแคมป์ของแล้วก็ไปกินข้าวเนาะอยู่ลาวเจริญ
เออ ไปหากิน ว่ามีอิหยังแซ่บๆแน
แม่น่ บ่ได้ไปนี่จักเดือนนะบ่ข้อย
กระโดดเติบเลยจะบ่ได้มา
ไปอยู่แต่ว่าข้อยบ่ได้แวะนะไปประกวดไปเบิ่งอาจารย์ประกวด
ไปเบิ่งประกวดจักมื้อแหละจักเดือนตอนทำไปประกวด
ได้บ่ทันฮอดเดือนติกำลังสิเบิดเดือน
กำลังสิบเดือนครับไปเบิ่งประกวดวันที่เท่าไหร่วันที่29
แม่นบ่
หรือ 30ก็สิเดือนแล้วจ้า
เออเดือนเนาะ
วันที่
ปะเออแม่นแหละเดือนบ่ฮอด
เดือนหนึ่งแหละไวเนาะ เขาไปวันที่30มือประกวด
บ่ นี่ก็วันที่เท่าใดเออ
เมื่อนี้วันที่ 26
ป้าสิฮอดเดือนน่ะบ่นี่
แป๊บเดียวเลยนะ
ค่าเดียวเนาะพี่น้องฮอด
ปีหนึ่งปีหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แม่นจั่งใดก็ฮอดสิ้นปีแล้วเนาะปีใหม่ละ เดือน 12
แต่ละปี 2-3 ปีนี่ไม่ค่อยได้ยังเลย
คือกัน
หาเงินมีแต่ติดลบ
แม่นไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่สะหวันนะเขตเด้อจ้า
นะเค
ก็มีเข้าไปสองคนหรือว่ามีหมู่จะนำ
ว่าไปหับลูกสาวคนหนึ่งจัง
โอ้มีลูกสาวเจ๊ขาวสิไปนำเนาะ
อาจจะมีหมู่เราติดตามเบิ่งอาจจะมีหมู่ไปตามสมทบ
โอเค ไปทุกคนไปเจอกันอยู่พุ่นเด้อ ตัดภาพมาตอนนี้เราก็มาถึงแล้วค่ะทุกคนสวย
สวยไหมล่ะ ใส่เสื้อสีแดงเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้บ่หนาวค่ะว่ะ
หนาวอยู
กะพอ่ดีอากาศพอดีบ่ถึงขั้นว่ามันบ่ได้มีลมแรงเดะ
กินได้เรากินยำมากินห่านได้ฮะ โอ้แซ่บบ่
นี่ทุกคนอันนี้เป็นร้านยำ
ห่านจิ๊ดจ้าห่านประจำเจ๊ขาว
ร้านประจำเจ๊ขาวเนาะเราก็สั่งเป็นยำหยัง
กินมาบ่อย3 ปีแล้วบ่ หากบ่เคยได้ฟรีเลยเนาะ
ยำแมงกะพรุนบ่
ใจดำเนาะ
แล้วก็ยำเจ๊ขาวเพิ่นสั่งเป็นยำหอยนางรม
เอาแบบฟรีจักแบบว่ายำอันหนึ่งเพราะได้ให้ย่องไปสิ
ร้านยำ จี๊ดจ๊าด คันซั้นร้านเขาสิใส่ว่าจวดจ๊าด
จวดจ้าดเนาะยำจวดจ้าดยำจิ๊ดจ้าด
<laughs> แล้วเราก็สั่งเป็นน้ำปั่นเนาะเจ๊ขาวเพิ่น
น้ำปั่น
ปั่นบักพร้าวสาวหน่อยเอาปั่นแตงโม
แตงโม
เดี๋ยวเราสิพากันเข้าไปนั่งอยู่ในเนาะทุกคน
อ่ะ เดี๋ยวออกไปสหพันธ์
บ่ไว้ก่อนถือไว้เอาไว้น้ำเจียวก่อนอย่ายังซื้อยากมันนั่นอยู่แล้วค่ะบ่ไว้น้ำเจียวก่อน
บ่เอาไว้ก่อนเอา ไป บ่ มันยังซื้อไปจังหวะกันเอาไปก่อน
เจ๊ขาวไว้โลดแล้วจังมาหันเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
แห้งบ่มีหานมันมีจังหวะกัน
อุ้ยปันอันนี้ก็มีเนาะเขาบ่เคยกินนี่
บ้านพักนอก
เคยกินบ่
เคยกินกระเซบอยู่ไหนคันมีมะพร้าว
บ่เคย แม่ค้าก็สวยๆเนาะผู้ใดไกลไปไกลมาเนาะทางเขาเราจังเจริญเด้อมาไปอุดหนุนเพิ่นได้เนาะ
แล้วไป ทางเข่าแล้วแหละห่านเจ้ยังก่อนลืมเสื้อน้ำปั่นห่านแมวน้ำโซ่อุ้ยเจ๊แมว่วะเนี่ยฮะ
นี่หั่นนี
เก่งเนาะ
ป้าครบบ่เนาะมีปั่นสตรอเบอรี่บักนอด
รถ อุ้ยเปลี่ยนแต่บอยอยากกินสตรอเบอรี่ว่าหยอกเสื้อบ่ทันแล้ว
ป้า แล้ว <laughs> จะปั่นบักพร้าวก่อนบ่หั่น อุ้ยไปตะ
มะพร้าวแล้วยังเป็นของเจ้า
อุ้ยปั่นบักพร้าวเราไปตะเสียบอยู่ใด เนาะไปตะมันตะว่า
อุ้ยอยากกินหอยดิ
พับสั่งเป็นแตงโม
เรากินไปกระแซบแล้วก็บ่เอิญเขาจะพี่
<laughs> ป้า
มา
ทำเดดีเนาะเจ๊ค่ะเนาะ
กินแซ่บกลืนน้ำลายเอือกๆก็ไม่ได้ให้เอิญจะพี่เนาะ
เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันผิดเพราะว่าคนหลายแน่มื้อนี้เนาะ
คนงามแบบนี้แหละ มันหลาย
ป้าทุกคนเลี้ยวจังหน่อยเฮาถาเขาไป
ถึงมาเขาจะพาไปลอดทางในดิ
เจอกันพี่น้อง
ว่า
ป้าทุกคนเดี๋ยวสาวหน่อยสิพาเลาะเบิ่งของกินเนาะพี่น้อง
มาหลอก
เอาของกินไปไว้โต๊ะนะแต่ว่ามีไผเฝ้าเลยเจ๊ขาว
สบายดีคนหล่อ
ป้า
มันนี่คือคนเงียบแฮะ
เอ้า แกงหน่อไม้แล้วบ่ได้มา
แกงหน่อไม้บริมาซ้ำ
นี่ทุกคนโอ้ของกินหลายแฮะ ป๊าด จะไปซื้ออิหยัง
ว่า ฮะไม่รอด ฮะให้งามเนาะบ่เห็นโดน
ของกินเยอะมาก
นี่มีแต่พวกมาดามเด้เนี่ยมาดาม
อันนี้ห่านข้าวเปียกป้าแล้วทุกคน
บนคุย
ป้าของกินแบบหลายแฮง
คือมาซา2 กิโลหนึ่ง
คันอาริตามานี่สนัดโดดสั่งเนาะพี่น้องเพราะว่าอาริตามากิน อันนี้
บ้ากินในเสื้อนี่ต่อเพิ่น ฮะ
ปาติโช
ไอ้เขาเป็นปฏิโซสบ
ยังบ่เคยกินซ้ำ <laughs> ใส่หมูบ่
บ่เคยเป็นยังไงมันใส่หยังปฏิ ใส่หยังเอาใส่หมูขายจังได
ใส่หมู
ทงสาวพัน18ได้บ่
ถือก่อน5,000 เลยเนาะ
ฮะ
เอาซื้อลองไปซิมเบิ่ง
18 บ่ได้บ่ เขาคดกันเองเขาจักกันดี
นี่ทุกคนเฮาก็สั่งเป็นปาติโซเนาะ
บ่หยอกเพิ่นซื่อๆเนาะทุกคนอีนุชอันนั้นมึงบ่มีซำใด
แกงหน่อไม้แล้วบ่ได้มา
แกงหน่อไม้บ่มี
แล้วปิด
ขอบใจขอบใจ
แม่นบ่ เพิ่นสินั่งกินอยู่นี่
อันเดียวไปนั่งบ่น่ะ
ไปที่สันสิย่างพาไปซื้อปะ
อุ้ยผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าว เป็นผู้บ่าวเห็นผู้บ่าวคือไปหาผู้บ่าว
เห็นผู้บ่าวแล้ว เนาะ ปาทุกคนใส่อาหารแกงหน่อไม้แล้ว อยู่นี่มันปิด คุเทื่อเขามากินแล้วก็ขายอยู่นี่แหละ
เออแล้วปิด
อยู่นอกก็มีแสดงว่ามีสองหาดเนาะ
เออ
ปาทุกคนเดี๋ยวเขาพาเอื้อยเราไปซื้อแกงหน่อไม้เดี๋ยวไปนั่งถ่าก่อนเด้อ
เออนั่งท่านั่งท่า
ไปนั่งท่าบ่ไปน้ำนุชเลย
ปะ โอเคมาเด้อจ้า อันนี้แม่นยำหยังเกาะ
แมงกะพรุน
ยำแมงกะพรุน
ยำแมงกะพรุนแล้วก็
แต่บ่แม่นหัวกระสุนยำน้อยนางรม
ยำอันนี้หอยนางรมเนาะพี่น้องแล้วก็ปิ้งเอ็นนะจ๊ะแล้วก็มีลูกๆจะมาถาจ้ะ
หอยนางรม
แล้วก็เจ๊ขาวมากิน 3 คนเนาะ
ลองกวดเบิ่งหน่อยเด้อลองกวดเบิ่งหน่อยเด้อ
เขาเจ้าเปิดเพลงสาวน้อยหยานมันติดลิขสิทธิ์เนาะ
ขาดทุนเท่าใดจังใดแล้วโทรมาบอกแน่เห็นเขาโทรมาบอกว่าขาดทุน 100ก็เลยโอนให้100
มาเด้อพี่น้องมาเปิดหูเปิดตา ป้าทุกคนเลาะหลังจากเรากินอิ่มแล้วค่ะเราจะมาเลาะซิม
กี้กี้
แต่มันก็อิ่มแล้วเนาะ
มันจะอิ่มเลยนะ
แต่ก็เลาะเบิ่งนี่แหละพี่น้อง
เราเบิ่งอีกเพื่อมีแนวกิน
อันนี้ปิ้งจีนจ้า
กินแต่แซ่บเนาะ
ใส่หานโตจะว่าขนมโมจิ
โมจิในใช้คำโมจิ บ่ห่านเฮาโตไปเฮาไปห่านแล้วอยู่บนนั้นเด้
อยู่ใส่
อยู่บนอันเนี้ยก็ โอ้ยเฮาขี่ไปสองคนเราไปซื้อห่านเราอยู่ห่านเราเด้เราเป็น FC อันนั้นเด้
โอ้
เนี่ยก็ว่า
ชื่ออะไร
เออ นี่ขนมแถว
นี่ทุกคนอันนี้จะเป็น ขนมจีบ
ขนมจีบมันกวน
มันกวนก็มีนะพี่น้อง
มันกวนมันจาน
พี่น้องตัวนี้ พี่เขากินแนวนี้ห่างถึง
นี่ไฮโซ ต้องกินแบบคุณนายนุชไฮโซ
กินแกงทำไมตำเมียง
เออ กินตามกระตั้มนี่
ของกินอู้เบื้องนี่ก็เป็นของขายเนาะทุกคน อุ้ยเดี๋ยวมาหลอกเบิ่งอันนี้ก่อน กิฟต์ช็อปกิฟต์เซฟ อันนี้พวกกิฟต์อิหยังเนาะทุกคน จะสิซื้อหยัง มือตำหูก่อน
มาลิ
เตรียมรู้ตำหูก่อน มันจะ เป็นเด็กเว้ย อันนี้เป็นของกลับเนาะทุกคนตำหู พอใส่เด็กบ่ถือเว้ย เจ๊ขาว ได้แล้ว
อิ่มนะครับพากันเลาะนะ อันนี้
มีแต่สิพาเลาะเบิ่งของกินเนาะบัดนี้พี่น้องเพราะว่าเรากินข้าวอิ่มแล้ว
ขาดขึ้นกลางใส่ข้าวโพด
สาลีช่องหามะพร้าวช่องหา ได้ยังแน่
หลายอย่าง
ขนมแล้วก็ตำเมียงเนาะพี่น้อง <laughs> มาใกล้ๆนึงกินตำเมียงกับแกงหน่อไม้นี่นะขอยอยากหัวเด้
โอ้กินไข่
กินแกงหน่อไม้ถ้วยนึงแล้วก็มื้อพี่น้อง
มาแบบไฮโซ
เออ
ไฮโซไฮใจ
กินแกงหน่อไม้กับตำเมียง
เขาจะเปิดเพลง
ฮะ
ไปซื้อเนี่ยขาว เกี๊ยวซ่าสวรรค์ ก็เชฟอยู่ไหน ติดลิขสิทธิ์
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเนาะเพราะต้องเว้าดังๆเพราะว่ามันมีเพลงเนาะทุกคนเดี๋ยวเรากำลังสิออกไปนอกเนาะบัดนี้เนาะ
เขาต้องว่าดังๆว่าอันนั้นนี่เป็นตาแซ่บตาแซ่บ ออกไปนอก
ไปทุกคน กินอิ่มแล้วก็สิมาหล่อเบื้องนี้บัดนี้
ก่อนกราบก่อนกราบ
ก่อนกราบจ้านี
จะกินแซ่บเนาะ
่เบื้องนี้มีแต่ ของกินเนาะป๊อ
นี
ดนี่่ทุกคน
นี่สิ
แมงกะพรุนหัวกระสุนจ้า ກິນຊ້ຳ ກິນບໍ່ໄດ້ຫຼາຍເນາະ ອີ່ມເດ້.
ມັນອີ່ມ ມັນແໜ້ນ
ແໜ້ນແລ້ວທຸກຄົນ ກິນໄດ້ບໍ່ຫຼາຍເນາະ. ປ້າ ນົມໜຽວກໍຕອນນີ້ກໍອີ່ມແລ້ວ.
ໝາກກະແຊວ ຜັກຂອງດອກຂອງດອງ
ດອກມະຂາມ ຂອງຜັດ.
ມຶງມາທວງກູແຮງແທ້ ກູກໍງາມຢູ່.
ເຈ້ຂາວຄົນຮູ້ຈັກເພິ່ນໄດ້ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ.
ອວຍ ມຶງກໍຢ່າແຮງ ທວງຄັກທວງແນ່ ເຂົາເປັນແບບວ່າເປັນຊ່າງ. ມີແຕ່ອາຫານແຊບໆ ຕ້ອງອັນນັ້ນ.
ອັນນັ້ນເປັນ
ແຕ່ເຂົາຈະພາຍ ຮ້ານນີ້ກໍແຊບ ລູກຊີ້ນ
ຂອງກິນຫຼາຍເນາະ.
ອັນຂາຍຈັ່ງໃດໝາກກະທັນນີ້? ບໍ່ຫຼຸດບໍ່?
ລູກຊີ້ນ
ມັນຄ່ຳແລ້ວ.
ໄປທຸກຄົນ ດຽວຍ່າງອອກມາແລ້ວ ເຮົາກໍຊິພາກັນອອກເມືອເນາະ ພາກັນກັບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພາກັນກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວ ກໍຊິກັບໄປນອນເຮືອນເຈ້ຂາວອີກຄືນໜຶ່ງເນາະ. ຮັລໂຫຼ ຕັດພາບມາຕອນນີ້ກະແຈ້ງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ <laughs> ເປັນມື້ອື່ນ ເປັນມື້ໃໝ່ແລ້ວເນາະ. ຫຼັງຈາກເຈ້ຂາວພາສາວໜ້ອຍໄປເລາະຢູ່ແຄມຂອງເນາະ ໄປຢູ່ລາວຈະເລີນ ພາກັນໄປກິນເຂົ້າອີ່ຫຍັງ ແລ້ວກະບໍ່ໄດ້ຕໍ່ຄລິບເລີຍ ກະພາກັນໄປຫຼິ້ນຕໍ່ ໄປກິນເບຍໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ກະພາກັນເມົາມາເມື່ອຄືນ ມາຈົນແຈ້ງເນາະ ຈົນ 4 ໂມງ 4 ໂມງເຊົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ພາກັນມາ ປ້າ ໄປຄັກໄປແນ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ສາວໜ້ອຍກະນອນເຮືອນເຈ້ຂາວໄດ້ສາມມື້ແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ສີ່ມື້ແລງນີ້ ຟັງເບິ່ງເທື່ອ ສາວໜ້ອຍກະຊິໄປຫຼິ້ນກັບພໍ່ວັນ ພໍ່ວັນໃຫ້ໄປນອນຢູ່ເຮືອນນຳ ຟັງເບິ່ງ ດຽວສາວໜ້ອຍຊິໄດ້ໄປບໍ່ ຈັ່ງໃດກະຊິບອກອີກຕາມຫຼັງເດີພີ່ນ້ອງ. ທຳອິດວ່າຊິໄປຫາອາລິຕາມື້ນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າອາລິຕາເພິ່ນຄາຖ່າຍງານຢູ່ສະຫວັນນະເຂດເນາະ ສາວໜ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄປນຳ ເພາະວ່າເພິ່ນຊິໄປນອນຢູ່ເຮືອນພີ່ນ້ອງ ຢູ່ເຮືອນພີ່ນ້ອງເພິ່ນຄືນໜຶ່ງ ກໍເລີຍວ່າຖ້າເພິ່ນມາກ່ອນ ມາບ້ານ ມາດົງເຫັນກ່ອນ ສາວໜ້ອຍຈັ່ງຊິໄປຫຼິ້ນກັບເພິ່ນກັບເຈ້ຂາວເນາະ. ກໍວ່າຊິໄປຫຼິ້ນກັບສາວພອນ ບ່າວແມັກ ແລ້ວກະລູກເພິ່ນ ແລ້ວກະຊິໄປຫາອາລິຕາເລີຍຫັ້ນນະ. ພໍດີແຫຼະ ມື້ອື່ນ ມື້ຮືເນາະ ທີ 29 ກະຊິໄປ ພໍດີທີ 30 ສາວໜ້ອຍກະຊິໄດ້ເດີນທາງກັບປາກເຊເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານສາວໜ້ອຍຫັ້ນ ມື້ວັນທີ 30 ເຂົາເຈົ້າຊິເຮັດບຸນເນາະ ຢູ່ໂບດ ຄ້າຍໆແບບວ່າ ເຂົາເອີ້ນວ່າເສກປ່າສັກສິດ ຄັນບ້ານສາວໜ້ອຍເອີ້ນເນາະ ຮີດສາສະໜາຄຣິດນະພີ່ນ້ອງ. ເຂົາຊິເສກປ່າສັກສິດຢູ່ປ່າຊ້າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍເຂົ້າໂບດນະຄະ. ສາວໜ້ອຍກໍຊິໄດ້ເຂົ້າໂບດ ແລ້ວເຂົ້າໄປແກ້ບາບເນາະ ແກ້ບາບ ຮັບສິນ ແລ້ວກໍເຮົາກໍຊິຊື້ຂອງຖວາຍເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ເປັນນ້ຳ ເປັນຂະໜົມອີ່ຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ ຕາມຄວາມສັດທາເຮົາຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາຢາກຖວາຍຫຍັງເຮົາກໍຖວາຍໄດ້ ແລ້ວເຮົາກໍຊິເອົາເງິນໃສ່ຊອງ ໃສ່ຊອງແບບເຮັດບຸນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍເຮັດກິນເຮັດຢາກ ກໍຄ້າຍໆແບບບຸນບ້ານພີ່ນ້ອງ ຢູ່ບ້ານສາວໜ້ອຍຫັ້ນມັນຫຼາຍບຸນເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນບຸນເສກປ່າຊ້າ ເສກປ່າສັກສິດ ແບບຄົນຕາຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເຮັດບຸນກັບຄົນຕາຍ ຄັນເອົາງ່າຍໆກະເຮັດບຸນກັບຄົນຕາຍ ແລ້ວກະຢູ່ເຮືອນໃຜເຂົາເຈົ້າກະຊິເຮັດເຂົ້າປອກເຂົ້າປຸ້ນ ເຮັດຂອງກິນ ໄປບອກໄປວັດຈັ່ງຊີ້ນະ ຄ້າຍໆກັນຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງກັບສາສະໜາພຸດ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຫ້ອງສາວໜ້ອຍນອນກະຊິປະມານນີ້. ອີ ໜ້າບວມຂະໜາດ ພາກັນຫານອນກະຫາກະຕື່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່ານອນບາງຊິແຈ້ງນີ້ 4 ໂມງນີ້ ຕື່ນກະທ່ຽງເດ້ ຕອນນີ້ກະ 12 ໂມງ ບ່າຍໂມງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໄປ ຄລິບນີ້ສາວໜ້ອຍກະຊິເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກພີ່ນ້ອງເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວໜ້ອຍນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ຢ່າລືມເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ສາວໜ້ອຍເດີ. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຈ້າ ບາຍບາຍ.